สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์ท็อปเทรนเนอร์ในการ สอนด้านของการสร้างกล้ามเนื้อสลายไขมันดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ก่อนอื่นนะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างด้วยนะครับเพื่อจะมีคลิปดีๆแบบนี้นะครับมาส่งมาให้เพื่อนๆถึงมือถือของแต่ละคนในทุกๆวันนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเคล็ดลับนะครับ ถ้าออกกำลังกายที่เราจะช่วยนะครับสร้างมวลกล้ามเนื้อที่แขนนะครับเป็นแขนทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับแล้วก็ลำตัวด้วยนะครับวันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบอกงี้ก่อนว่าทำไมนะครับผมถึงมีแรงบันดาลใจในการที่มาทำคลิปดีๆส่งให้กับเพื่อนๆทุกวันก่อนอื่นเนี่ยนะครับผมเองเคยมีน้ำหนักตัวแปดสิบกิโล ผมเคยทำงานหนักต้องการความสำเร็จแล้วก็มีความเครียดสะสมทำให้ระบบการเผาผลาญระบบการย่อยอาหารของผมเนี่ยนะครับมีปัญหาที่ลำไส้ ผมเคยเข้าโรงพยาบาลเอกชน ผ่าตัด ถึงหกรอบนะครับหมดเงินเป็นเลขเจ็ดหลักนะฮะไม่ใช่เลขหนึ่งนะครับ เลขหลายตัวเลยทีเดียวฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เลยมีประสบการณ์แล้วก็มีสิ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับเป็นกรณีศึกษาในการที่จะอย่าละเลยในการดูแลสุขภาพตัวเองเพราะเงินที่ท่านหามาได้ทั้งหมดถ้าไม่ดูแลตัวเองนะครับก็จะหมดไปกับเตียงพยาบาล นี่คือสิ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆตระหนักนะครับแล้วก็เริ่มหันกลับมาดูแลนะครับเครื่องผลิตเงินเงินสำคัญครับแต่เราเป็นเครื่องผลิตเงินถ้าเราดูแลสุขภาพเราไม่ดีนะครับเราจะหาเงินได้ไม่เยอะถึงหาได้เยอะนะครับแต่เราก็ต้องหมดไปในอนาคตฉะนั้นวันนี้นะครับเรา มาเริ่มต้นนะครับก็เรียกว่าติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกในการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะครับวันนี้นะครับผมมีตัวของตัวนี้นะครับช่วยผมได้เยอะเลยนะครับเป็นเครื่องออกกำลังกายที่บ้านนะครับ เป็นเครื่องออกกำลังกายอเนกประสงค์สร้างกล้ามเนื้อได้เร็วนะฮะสลายไขมันได้เร็ว ผมมีตัวของเครื่องนะครับเป็นวิทยาศาสตร์ในการตรวจสอบทุกๆวันจากการที่เราเล่นมาต่อเนื่องหนึ่งเดือนนะครับว่าค่าร่างกายของผมเนี่ยดีขึ้นขนาดไหนนะฮะอันนี้นะครับจะเป็นตัวโหนนะครับตัวเรียกว่าดึงข้อนะครับหลายมุมหลายองศาและปรับได้สี่ระดับสามารถออกกำลังกายได้ทั้งหมดจะให้มาพร้อมกับตัวของเชือกแรงต้านนะครับตัวนี้เป็นเชือกสร้างกล้ามเนื้อสีแดงตัวนี้นะครับ จะทนนะครับแรงต้านนะครับได้มากถึง สิบห้าถึงสามสิบห้า ปอนด์นะครับแต่ถ้าเราซ้อนกันแบบนี้ครับเขาก็จะคูณสองขึ้นไป ถ้าเราซ้อนกันทบกันแบบนี้นะฮะเขาก็จะคูณสองขึ้นไปถ้าเราทบกันสี่ สี่ทบอย่างเงี้ยฮะก็คูณสี่ขึ้นไปฉะนั้นเนี่ย ตัวของยางเนี่ยจะมีแรงต้านที่ที่ดีมากนะครับ ส่วนเส้นที่สองนะครับจะเป็นสีดำ สีดำตัวนี้จะ ยี่สิบห้าถึงหกสิบห้า ปอนด์นะครับ ถ้าซ้อนกันก็คูณสองเข้าไปนะครับดังนั้นตัวของยางเนี่ยแข็งแรงมาก และยางกับตัวเครื่องตัวนี้นะฮะใช้อุปกรณ์เพียงแค่สองตัวเนี่ยนะครับ ก็สามารถออก เรียกว่าบริหารได้ทุกส่วนของร่างกายมากกว่าหนึ่งร้อยท่า ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยทีเดียวนะครับ งั้นวันนี้นะครับที่อยากจะบอกพวกเราคือว่าตัวนี้นะครับข้อดีเขามีเยอะมากนะฮะเราติดตั้งครั้งเดียวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ตลอด อยากออกกำลังกายเมื่อไหร่เราก็มาออกนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปต่อคิว ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปเข้ายิมนะฮะเราก็สร้างยิมของเราเองที่บ้านได้เลยนะครับ ตรงไหนที่มีมุมติดตั้งได้เราก็ติดตั้ง แล้วก็มาเรียนนะครับ ผมมีคอร์สฟรีมาเรียนท่าออกกำลังกายต่างๆ เพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อและลดไขมัน วันนี้ผมจะสอนนะครับในเรื่องของการ ดึงข้อนะครับ มือใหม่เนี่ยนะครับ ทุกคนผมเชื่อได้เลยว่านะครับ ทุกคนเริ่มต้นเนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับตั้งแต่เกิดมาเนี่ยกล้ามเนื้อยังไม่แข็งแรง คนที่ ออกกำลังกายคนที่ใช้แรงนะครับ กฎของธรรมชาติอย่างหนึ่งก็คือกฎ use and disuse ถ้าเราใช้กล้ามเนื้อนะครับ ต่อเนื่องกล้ามเนื้อก็จะมีมวลกล้ามเนื้อใหญ่ขึ้น ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับ ที่เขายิ่งใช้เนี่ยนะครับเขายิ่งแข็งแรงเขายิ่งเติบโต ฉะนั้นเนี่ยบางคนที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยนะครับกล้ามเนื้อยังไม่แข็งแรงเนี่ยนะครับ จะขึ้นไปโหนและแข็งแรงเลยเนี่ยนะครับเป็นไปไม่ได้เลย ฉะนั้นเนี่ยเราจึงมีตัวช่วยเป็นยางเพื่อฝึกนะครับในการที่จะให้กล้ามเนื้อรู้ตัวในการฝึกมัดกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับ ให้เขาเติบโตมากขึ้นมากขึ้น ถามว่าทำไมมัดกล้ามเนื้อเติบโตมากขึ้น เพราะว่าการที่เรานะครับออกแรงนะครับกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับถูกแรงต้านนะฮะและถูกแรงต้านเนี่ยนะครับคือซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยก็จะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยนะครับเส้นใยกล้ามเนื้อเนี่ยมีการอักเสบพออักเสบเสร็จนะฮะร่างกายเราสมองเราฉลาดมากนะครับ ตอนที่เรานอนหลับ ตอนที่เราหลับลึกเนี่ยนะครับเขาก็จะส่งนะครับตัวของ satellite cell เนี่ยเข้ามาซ่อมในจุดที่มีการอักเสบนะฮะแล้วก็ทำให้ตัวกล้ามเนื้อที่มีการซ่อมแซมตรงนั้นเนี่ยนะครับมีการขยายตัวขึ้น กล้ามเนื้อเราถึงใหญ่ได้ไม่จำกัด ตามแรงตามน้ำหนักที่เรานะครับใส่ลงไปนะครับ ถ้าเราอยากให้กล้ามโตนะฮะเราเล่นเวทเราเล่นแบบนี้ครับเราก็ ยางเนี่ยนะครับเราก็ใช้ยางเนี่ยนะครับทบให้หนาขึ้นหนาขึ้นนะครับ เราก็ยิ่งเราใช้แรงเยอะขึ้น กล้ามเนื้อเราก็ยิ่งโตตามตามแรงต้านนะครับ แต่สำหรับเจ็ดวันแรกนะครับ ทุกคนที่ออกเนี่ยก็อาจจะมีอาการในเรื่องของการเขาเรียกว่ามีกรดแลคติกออกมาทำให้เกิดการปวดเมื่อยนะครับฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเริ่มต้นเนี่ยนะครับเริ่มแต่น้อยก่อนนะครับกฎความสำเร็จข้อหนึ่งนะครับก็คือเราเริ่มทำอะไรก็แล้วแต่ทีละเล็กทีละน้อยและค่อยๆเพิ่มขึ้น แต่อาศัยความต่อเนื่องในการทำที่ สม่ำเสมอนะครับทำต่อเนื่องทุกวันเนี่ยนะครับก็จะเป็นวินัยจะเป็นพื้นฐานของความสำเร็จในการทำงาน แล้วก็ในการสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็คือว่าผมจะมีตัวยางตัวนี้เป็นตัวช่วยในการช่วยในการให้พวกเราเนี่ยนะครับออกกำลังกายได้ดียิ่งขึ้นทำให้เราเนี่ยนะครับทำจัดท่าที่ถูกต้องแล้วก็ค่อยๆสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงขึ้นต่อไปนะครับเราก็จะลดยางลงนะครับเป็นเส้นเล็กแล้วก็ต่อไปเราก็ไม่ต้องใช้ยางกล้ามของเราเนี่ยก็จะเติบโตขึ้นมาดูพัฒนาการนะครับเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเดือนที่สามเดือนที่สี่ สี่เดือนเนี่ยนะครับเราจะสร้างกล้ามเนื้อได้ขนาดไหนเราจะมีค่าร่างกายที่ดีขนาดไหนนะครับเพราะว่าเรามีเครื่องวัดที่เป็นวิทยาศาสตร์สามารถตรวจสอบร่างกายได้เลยว่าหลังจากเราเข้าโปรแกรมแล้วเนี่ยนะครับค่าร่างกายของเราดีขึ้นอย่างไรนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ตัวนี้ผมจะสอนในวิธีการนะฮะดึงข้อโดยใช้ยางคู่กับเครื่องออกกำลังกายอเนกประสงค์นะครับขั้นต้นเนี่ยนะครับให้เราใช้ยางตัวนี้นะครับ เราจะมีให้ไปอยู่แล้วนะสองเส้นนะเราก็มาทบกันแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็พันนะครับ เราก็พันไว้นะครับน้ำหนักตัวผมเนี่ยตอนนี้เจ็ดสิบกิโลนะฮะจากแปดสิบกิโลนะครับใช้เวลาพัฒนาตัวนี้เหลือเจ็ดสิบกิโลผมก็จะพันนะครับ สี่ทบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ทบแล้วก็พันกลับตรงนี้มาทบหนึ่ง ฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะฮะเราก็จะพันเช่นเดียวกันเลยนะครับ จะพันสี่ทบเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ เนี่ยฮะให้ตึงมือนะฮะตามน้ำหนักเราเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับทุกครั้งที่เราออกกำลังกายด้วยอย่างนี้นะครับยางจะมีแรงต้านเยอะนะฮะไม่ให้เราเจ็บเท้านะครับให้เราใส่รองเท้าด้วยนะ ให้เราใส่รองเท้าผ้าใบเนาะ ซื้อรองเท้าผ้าใบมาหนึ่งคู่นะครับพร้อมกับถุงเท้าแล้วก็เราก็นะครับออกกำลังกายทุกวันนะวันหนึ่งประมาณสิบ สิบห้านาทียี่สิบนาทีแล้วแต่ใครมีเวลามากน้อยเท่าไหร่นะครับก็จัดตารางเวลาเองนะครับที่สำคัญนะครับถ้าเราทำต่อเนื่องเนี่ยนะครับไปยี่สิบเอ็ดวันร่างกายจะเกิด การรับรู้นะครับแล้วก็ตัวของสมองจิตนะฮะ จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยนะครับก็จะถูก เขาเรียกว่าสั่งงานไปว่าสิ่งนี้นะฮะสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่ยอมรับได้เขาก็จะให้เราเนี่ยทำต่อเนื่องเสมอ วันที่ยี่สิบสองเนี่ยนะครับพอเราไม่ออกมาออกกำลังกายเนี่ยนะครับเราก็รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวแล้วเพราะเราเกิดเขาเรียกว่านิสัยใหม่หรือสันดานใหม่เกิดขึ้นกับตัวเราแล้วนะฮะฉะนั้นเนี่ยผ่านเจ็ดวันให้ได้ผ่านยี่สิบเอ็ดวันให้ได้นะครับมาดูกันนะครับว่าทำแบบไหนเนาะหลังจากเราใส่รองเท้าเสร็จนะครับ เรานะครับก็ ดึงนะครับตัวยางตัวนี้นะครับ ลงมาแต่ยางตัวนี้มันดีดได้นะพวกเราต้องระวังนิดนึงนะครับคือจับให้แน่นหนานะครับ เราก็ดึงยางตัวนี้ลงมาแบบนี้นะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ใช้ตัวของ เท้าเนี่ยนะครับเหยียบเข้าไปบนยาง นะครับเพื่อให้ยางเนี่ยช่วยนะฮะรับน้ำหนักตัวของเรา ไว้บางส่วนเราจะได้แบบ ข้อของเรายังไม่แข็งยังไม่สามารถที่ว่ายกน้ำหนักตัวเจ็ดสิบกิโลได้นะครับยางก็จะช่วยแบ่งเบาภาระเราแต่เราก็จะฝึกท่าให้ถูกต้องแล้วก็ค่อยๆสร้างกล้ามเนื้อขึ้นไปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยครับเราก็จับนะครับตัวของบาร์ นะครับเครื่องออกกำลังกายอเนกประสงค์ของเรานะครับแล้วก็ดึงตัวเราขึ้นไปแบบนี้ครับ เนี่ยครับ ยางเนี่ยนะครับก็ดูว่าพอดีไหมนะครับถ้าไม่พอดีนะครับอ่ามันยังอ่อนเกินไปนะครับ เราจับยางให้ดีนะครับเราก็สามารถ พันเพิ่มได้นะครับอย่างตรงเนี้ยของผมอ่อนเกินไป ผมก็จะพันเพิ่มอีกทบหนึ่งนะฮะให้ยางเนี่ยพอดี มาดูกันนะครับว่าพอพันทบแล้วพอดีไหมนะครับเราก็โหนขึ้นไปอีกทีครับ ให้มันอยู่ในระยะที่เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะ ดึงตัวเองได้นะครับอันนี้ก็ยังอ่อนเกินไปอีก step หนึ่งนะครับ ผมก็จะพันเพิ่มขึ้นไปอีก step หนึ่งนะครับ อ่าตัวนี้น่าจะได้แล้ว นะฮะ อ่าอีกสักนิดหนึ่งนะฮะอีกสัก step ปรับให้ได้ตามขนาดตัวเราเนาะ แล้วก็ยืนสองเท้าให้ดีเนาะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยนี่คือจับมุมกว้างนะฮะเราก็สามารถดึงข้อได้เลยครับ แบบนี้ครับแล้วก็สามารถที่เปลี่ยนมุมได้นะฮะ เราจะปรับมาเป็นมุมด้านหน้า แบบนี้นะฮะเราก็ดึงได้ นี่ครับ ปรับมาเป็นมุมด้านตรงนี้ก็ได้ครับ ปรับได้ทั้งหมดห้ามุมนะแล้วก็ถ้าหันหน้ากลับก็จะได้เป็นสิบมุม นะฮะเราก็ดึงขึ้นได้เห็นไหมครับ จับตรงนี้ได้อีกครับ จับมุมตรงนี้ได้อีกเราก็ดึงได้อีก แบบนี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนมุมมาจับมุมในตรงนี้ได้อีกนะฮะ เราก็ดึงตรงนี้ได้อีก นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับถ้ายางเนี่ยนะครับเรายังขนาดไม่ได้ผมขอปรับขนาดยางอีกแป๊บหนึ่งนะครับอ่าโอเค แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเราก็สามารถที่จะหมุน นะครับหมุนตัวกลับด้านหลัง นี้นะครับ แล้วเราก็ดึงกลับได้อีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะฮะได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ดูนะครับ แล้วก็ดึงอย่างเงี้ยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมครับ ตัวตรงนะครับ ลำตัวตรงแล้วก็ฝึก การดึงขึ้นไป เนี่ยฮะดึงได้ทั้งมุมด้านหน้าดึงด้านหลังนะครับแล้วเราก็เปลี่ยนมุมได้ตามที่เราต้องการฉะนั้นเนี่ยนะครับฝึกฝึกให้เราถูกท่า ฝึกกล้ามเนื้อเราทุกวันนะครับกล้ามเนื้อของเราเนี่ยก็จะเติบโตขึ้นและที่สำคัญนะครับ ตัวยางตัวนี้นะครับ กับเครื่องออกกำลังกายตัวนี้เราสามารถปรับระดับได้ ทั้งหมดสี่ระดับเลยนะฮะอันนี้คือมุมสูงนะครับ เราสามารถยกลงมา เห็นไหมครับ ปรับเป็นมุมนี้ได้นะครับให้ต่ำลง เดี๋ยวยางออกก่อนนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะให้เด็กๆนะฮะลูกของเราเนี่ยเล่นกับเราได้ในช่วงที่เราเล่นเช้าๆเย็นๆตอนที่เขากลับจากโรงเรียนมานะครับเพื่อฝึกให้เขาเนี่ยมีพัฒนากล้ามเนื้อแล้วก็มีวินัยในเรื่องของการออกกำลังกาย รักการออกกำลังกายทุกวันนะครับเสร็จแล้วนะฮะเรายังสามารถเปลี่ยนมุมได้อีกนะครับ ปรับมุมนี้ได้อีกนี่เป็นมุมที่สามเห็นไหมครับว่าสะดวกมากเลยนะครับ และถ้าเราต้องการที่จะปรับลงมาตามความสูงต่ำของเรานะครับเราก็ยกลงมาปรับได้อีกมุมหนึ่ง มุมนี้เป็นมุมที่สี่เห็นไหมครับและมุมนี้ใช้งานได้เยอะเลยเพราะเราสามารถใช้ตัวตัวยางเนี่ยนะครับออกกำลังกายที่ ท่อนแขนได้เลยนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูเนาะ ใช้ยางสีดำเส้นเดียวนะครับตัวที่แรงต้านหกสิบห้าปอนด์เนาะ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ พันนะครับพันยางเข้าไป แบบนี้นะครับ อ่าเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยตัวนี้เราจะดึงข้อนะครับเพื่อออกกำลังกายแขนได้นะครับเราก็สามารถที่จะยืนขึ้นไปบนยางนะฮะ จับให้แน่นนะระวังให้ดีนะครับ กดลงไปนะครับใช้เท้าเหยียบ ใช้เท้าเหยียบนะครับแล้วก็จับให้แน่นนะ จับให้แน่นนะครับดูว่า ยางได้ไหมถ้าไม่ได้เราก็ปรับสามารถปรับขนาดยางได้นะครับ ให้ตัวตรงนะฮะเซตท่าให้ตัวตรง เสร็จแล้วเราก็ดึงข้อขึ้นไปครับ เนี่ยครับดึงข้อขึ้นไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็ปกปกลงมานะครับดึงข้อขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทำไปเรื่อยนะครับให้ได้สิบห้าครั้งเซตละสิบห้าครั้งนะครับวันหนึ่งสามถึงห้าเซตแล้วแต่สภาพร่างกายของเรานะครับให้สลับนะครับ ตัวของหน้าท้องเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่เราออกสร้างซิกแพคได้ทุกวันเดี๋ยวจะมีท่า สอนซิกแพคในคลิปต่อไปนะครับแต่ถ้าเราออกกล้ามเนื้อแขน นะครับของเราแล้วเนี่ยนะครับมันจะล้าพอล้าเสร็จเนี่ยให้เราสลับไปออกหลังหรือไปออกที่ ช่วงต้นขานะครับสลับหนึ่งวันเว้นสองวันหรือบางคนที่เริ่มแข็งแรงแล้วก็สลับวันเว้นวันนะครับเป็นช่วงบนนะครับก็คือหนึ่งวันช่วงล่างหนึ่งวันอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ช่วงต้นถ้าเรายังไม่แข็งแรงเราก็อาจจะสลับเป็นช่วงออกกำลังกายอกแขนหนึ่งวันนะครับ มาสลับช่วงต้นขานะครับช่วงขาหนึ่งวันแล้วก็มาสมัครช่วงหลังนะครับอีกหนึ่งวันเราก็จะได้เรื่องของเขาเรียกว่าพักกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อทุกส่วนของเราเนี่ยแข็งแรงส่วนหน้าท้องนะครับถ้าเรามีซิกแพค เราก็จะทำให้ตัวของเขาเรียกว่าบุคลิกเราดูดีนะครับแล้วก็ผมเชื่อได้เลยว่าหลายๆท่านเนี่ยนะครับถ้าถามใจลึกๆแล้วเนี่ยก็คงอยากจะมีเขาเรียกว่าไม่มีหน้าท้องแล้วก็มีกล้ามเนื้อนะฮะจะทำให้เกิดความมั่นใจและที่สำคัญก็คือเมื่อเราออกได้ซิกแพคนะครับตัวของไขมันที่อยู่หน้าท้องของเราเนี่ยนะครับก็จะยุบลงไปทำให้สุขภาพของเราดีขึ้น โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเรามานะครับ มาสรุปกันนิดนึงนะครับว่าเนื้อหาวันนี้นะครับเราได้ประโยชน์เรื่องอะไรบ้างนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นเครื่องออกกำลังกายนะครับอเนกประสงค์ วันนี้นะครับบริษัทนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับโดยการที่ว่า เราแถมตัวยางแรงต้านตัวนี้นะครับเพื่อให้ฝึกสำหรับมือใหม่แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เครื่องนี้ได้เพราะว่ามียางช่วยในการที่ฝึกในเรื่องของสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงแข็งแรงขึ้นจนถึงเราที่จุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับเราก็ไม่ต้องใช้ยางก็ได้นะครับในการที่จะดึงข้อตัวเอง แล้วก็การใช้ยางเนี่ยนะครับก็จะมีท่าออกกำลังกายคู่กับเครื่องออกกำลังกายอเนกประสงค์เนี่ยนะครับได้ถึงหนึ่งร้อยท่าสามารถบริหารตั้งแต่ศีรษะจนถึงปลายเท้าเลยนะครับตอนนี้นะครับมีบริการติดตั้งฟรีในเขตกรุงเทพปริมณฑลนะครับแล้วก็ทั่วประเทศเรามีบริการจัดส่งฟรีพร้อมของพรีเมียมนะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์สสอนท่าออกกำลังกายนะครับคอร์สสอนในเรื่องของโภชนาการสมบูรณ์ในการเลือกสารอาหารในการสร้างกล้ามเนื้อลดไขมันนะครับแล้วก็มีโปรแกรมนะครับในการตรวจวัดเรื่องของค่าไขมันในร่างกาย มีโปรแกรมในการตรวจกล้ามมวลกล้ามเนื้อนะครับว่าหลังจากเริ่มต้นไปเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเดือนที่สามเดือนที่สี่ค่าร่างกายของเราเนี่ยดีขึ้นยังไงกล้ามเนื้อเราเพิ่มขึ้นขนาดไหน ไขมันของเราเนี่ยลดลงขนาดไหนทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ครับเราจับต้องได้แล้วเรา ดูแลนะครับเราดูแลหลังการขายเพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับกลับมามีสุขภาพที่ดีนะครับจะได้ออกไปสร้างเงินออกไปให้คุณค่ากับสังคมไปช่วยเหลือผู้คนด้วยกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวนี้นะครับในช่วงโปรโมชั่นนะครับบริษัทจะมีของสำนักคุณแถมหลายตัวนะครับในการที่สนใจนะครับตอนนี้เราจะมีตัวเซรั่มนะครับเซรั่มดูแลผิวด้วยนะฮะสอนทั้งกายทั้งใจทั้งการสร้างกล้ามเนื้อลดไขมันแล้วก็ดูแลผิวพรรณเราให้ดีนะครับเซรั่มนะครับมูลค่าขวดละ สองพัน บาทนะครับมอบให้ สำหรับคนที่เห็นคลิปนี้ด้วยนะครับถ้าสนใจก็ทักเข้ามานะครับทางเว็บไซต์นะครับที่ ติดอยู่ด้านล่างนะครับคลิปนี้ได้นะครับทักเข้ามาที่ตัวของมือถือก็ได้นะครับ ไลน์ S หรือ ไลน์ Official Account ก็ได้นะครับแล้วพบกันที่ความสำเร็จครับสวัสดีครับ